อ่ะครับก็ สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของห้องเรียน นะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเล็กนะครับในรายวิชาดนตรี นะครับมาวันนี้นะครับเราจะมาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับก็คือเป็นคำถามพัฒนากระบวนการคิดนะครับซึ่งอยู่ในหนังสือของนักเรียนนะครับจะอยู่ที่หน้าแปดสิบแปดนะครับจะมีอยู่ห้าข้อ นะครับหน้าแปดสิบแปดมีห้าข้อนะครับให้นักเรียนทำใส่สมุด นะครับใส่สมุดของนักเรียนนะครับทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับลงในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนเราด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปทำ คำถามพัฒนากระบวนการคิดนะครับคุณครูก็จะมาสรุปนะครับ ความรู้เดิมที่เราเคยเรียนไป นะครับ มาเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องของ เครื่องดนตรีไทยนะครับจำได้อยู่เนาะเครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆนะครับมีอะไรบ้างครับนักเรียนครับอย่างที่หนึ่งคืออะไรครับเครื่องดีดนะครับอย่างที่สองครับอ่าเครื่องสี อย่างที่สามครับอ่าเครื่องตีนะครับอย่างที่สี่ก็คือ อ่าเครื่องเป่านะครับเครื่องดนตรีไทยจะมีอยู่สี่ประเภทนะครับจำได้เนาะนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีสากลนะครับจะแบ่งออกเป็นห้าประเภทใหญ่ๆ นะครับอย่างแรกคืออะไรครับอ่าเครื่องสายนะครับอย่างที่สองครับคือเครื่องเป่าลมไม้นะครับอย่างที่สามครับ เครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ อย่างที่สี่ครับเป็นเครื่องตีกระทบแล้วก็สุดท้ายเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับหรือว่าคีย์บอร์ด นะครับจำได้เนาะอันนี้ก็เป็นความรู้เดิมนะครับที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับต่อไปนะครับเตรียมสมุด ดินสอปากกานะครับให้พร้อมนะครับเราจะมาร่วมทำ ตอบคำถามพัฒนากระบวนการคิดนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง นะครับข้อที่หนึ่ง โจทย์ถามว่า มีเครื่องดนตรีไทยใดบ้างนะครับที่มีลักษณะคล้ายเครื่องดนตรีสากลนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างมาสองคู่ นะครับให้ยกตัวอย่างมาสองคู่นะครับยกตัวอย่างเช่นอาอาจจะเป็น อันนี้เรียกว่าซอด้วงนะครับซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีไทยนะครับซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกับ นะครับไวโอลินนะครับมันคล้ายกันยังไงครับนักเรียน คล้ายยังไง อ่านะครับก็คือเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีเหมือนกัน นะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีเหมือนกัน นักเรียนจะตอบอ่าอะไรก็ตอบมานะครับคู่ที่หนึ่งนักเรียนตอบอะไรก็เขียนมาคู่ที่สองอ่าคืออะไรนักเรียนก็เขียนมานะครับเอาที่มันมีลักษณะคล้ายกัน นะครับเข้าใจเนาะนะครับต่อไปข้อที่สอง นะครับข้อที่สองโจทย์ถามว่า ถ้าหากไม่มีเครื่องดนตรีนะครับนักเรียนคิดว่าจะสร้างสรรค์เสียงดนตรีได้ด้วยวิธีการใด นะครับข้อนี้นะครับนักเรียนอาจจะหาวัสดุอุปกรณ์นะครับที่มันอยู่ใกล้ตัวนักเรียนนะครับเอามาทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดเสียงนะครับเราชอบอะไรเราก็ลองคิดมานะครับสำหรับคุณครูนะครับก็จะเป็นการปรบมือ ซึ่งง่ายนะครับง่ายมากเพราะว่าเราก็มีมือกันทุกคนใช่ไหมครับนักเรียน นะครับมีมือกันอยู่ทุกคนนะครับก็จะการเป็นการปรบมือเป็นจังหวะ นะครับทำให้เกิดจังหวะนะครับแล้วก็ เป็นการสร้างสรรค์เสียงดนตรีได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นการ เป่าขวดน้ำนะครับเป่าท่อพวกนี้นะครับก็จะทำให้เกิดเสียงได้ เหมือนกันนะครับหรือว่าที่คุณครูเห็นนักเรียนทำบ่อยๆก็คือเป็นการ เคาะโต๊ะใช่ไหมครับเคาะโต๊ะให้มัน เป็นจังหวะนะครับมันก็จะทำให้เกิดเสียงดนตรีได้เช่นกันนะครับนักเรียนมีวิธีการแบบไหนก็ลองตอบมานะครับในข้อที่สอง นะครับ ต่อไป ข้อที่สามนะครับโจทย์ถามว่า เสียงของเครื่องดนตรีไทยและเสียงของเครื่องดนตรีสากลใดบ้างที่คล้ายกัน มีเสียงเป็นอย่างไรนะครับข้อนี้โจทย์ถามหาเสียง นะครับเสียงที่มันคล้ายกันนะครับแล้วก็ตอบมานะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับดนตรีไทยก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นกลองตะโพน นะครับกลองตะโพนเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ แล้วก็คล้ายกับอะไร ของเครื่องดนตรีสากลก็จะเป็นกลองเบส นะครับกลองเบสนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีเหมือนกัน นะครับลักษณะเสียงเป็นยังไงครับ กลองสองตัวนี้ มีลักษณะเสียงแบบไหนเสียงทุ้มใช่ไหมครับเสียงทุ้มเหมือนกัน นะครับนักเรียนก็ตอบมานะครับ นักเรียนจะตอบอะไรก็ได้นะครับไม่มีผิด นะครับเอาที่มันมีเสียงคล้ายกัน นะครับได้เนาะข้อที่สามนะครับต่อไป ข้อที่สี่นะครับโจทย์ถามว่าการร้องเพลงที่มี เครื่องดนตรีประกอบกับการร้องเพลงที่ไม่มีเสียงเครื่องดนตรีประกอบทำให้ผู้ฟังรู้สึกอย่างไร นะครับนักเรียนก็ลองคิดถึงตัวเราเองอะนะครับสมมติว่าเราเป็นผู้ฟังนะครับถ้าเราไปฟังนักร้องร้องเพลงใช่ไหมครับที่ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบเลยนะครับมีแค่เสียงคนร้องเราจะรู้สึกอย่างไรแล้วก็ตอบมานะครับแล้วก็ถ้าเราไปฟังอีกวงนึงนะครับมีเครื่องดนตรีมาบรรเลงรวมกันนะครับเป็นเครื่องดีดสีตีเป่าเครื่องเป่าลมไม้เครื่องตีกระทบพวกนี้เอามารวมกันพอมันเกิดเสียงขึ้นมาเราจะรู้สึกอย่างไร นะครับถ้าเราเป็นคนฟัง นะครับก็อธิบายมาในข้อที่สี่นะครับ ต่อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับโจทย์ถามว่าถ้านักเรียนจะประดิษฐ์คิดค้นเครื่องดนตรีขึ้นมาใหม่นะครับนักเรียนจะประดิษฐ์เครื่องดนตรีประเภทใดนะครับมีลักษณะเสียงอย่างไรเพราะอะไรนะครับข้อนี้ถามยาวไปนิดนึงนะครับนักเรียนก็ตอบมานะครับ เครื่องดนตรีที่เราจะประดิษฐ์คืออะไร ไม่มีผิดนะครับนักเรียนนักเรียนสามารถคิดขึ้นมาได้จินตนาการขึ้นมาได้นะครับเราอยากตั้งชื่อว่าอะไรก็ตั้งมานะครับเป็นเครื่องดนตรี อ่ะชื่อว่าอะไรก็ว่ามานะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเป็นประเภทไหนนะครับได้หมดนะครับจะเป็นสากลก็ได้ไทยก็ได้นะครับเป็นดีดสีตีเป่าเครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องตีกระทบนะครับหรือว่าประเภทลิ่มนิ้วพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็บอกมาด้วยนะครับว่ามีลักษณะเสียงเป็นยังไงนะครับเป็นเสียงทุ้มหรือว่าเป็นเสียงที่มันแหลม นะครับก็อธิบายมานะครับแล้วก็เพราะอะไรด้วยทำไมเราถึงชอบ เครื่องดนตรีประเภทนี้ทำไมเราถึงประดิษฐ์เครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับห้าข้อนะครับ ห้าข้อนะครับทำได้อยู่เนาะนะครับคงจะไม่ยากเกิน ความสามารถของนักเรียนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมถ่ายรูปลงกลุ่มไลน์ของห้องเรียนเราด้วยนะครับเพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจได้เช็คให้กับนักเรียน นะครับสุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพนะครับให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับไว้มีโอกาสหน้าเราค่อย มาเจอกันในคลิปต่อไป นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ